หนทางที่จะก้าวไป ต้องเจอกับสิ่งอันตราย ความกลัวบดบังสายตา ไม่ให้เห็น ทางออก หันมองดูที่พระองค์ ผู้ทรงเป็นที่พักพิง ความจริงเปิดให้เห็นทางให้ความหวัง และพร้อมที่จะก้าวไป พระเยซูเป็นคำตอบให้ใจที่มืดมน โลกไม่เคยมีทางออกให้คนที่หลงทาง พระเยซูเป็นคำตอบเปลี่ยนคืนให้สว่าง หนทางเดินที่กว้างใหญ่จะขอให้พระองค์นำทาง หัวใจมอบให้พระองค์ มันคงพักอยู่ในอ้อมแขน พระองค์ไถ่บาปทดแทนด้วยบาดแผล เพื่อเรา เมื่อมองดูที่พระองค์ ผู้ทรงเป็นที่พึ่งพิง ความจริงเปิดให้เห็นทางให้ความหวัง และพร้อมที่จะก้าวไป พระเยซูเป็นคำตอบให้ใจที่มืดมน โลกไม่เคยมีทางออกให้คนที่หลงทาง พระเยซูเป็นคำตอบเปลี่ยนคืนให้สว่าง หนทางเดินที่กว้างใหญ่จะขอให้พระองค์ นำ ทาง พระเยซูเป็นคำตอบให้ใจที่มืดมน โลกไม่เคยมีทางออกให้คนที่หลงทาง พระเยซูเป็นคำตอบเปลี่ยนคืนให้สว่าง หนทางเดินที่กว้างใหญ่จะขอให้พระองค์ นำทาง
มาแล้วครับ โอกาสมีพระคัมภีร์ฉบับอธิบาย ไว้ให้คุณเสริมความเข้าใจอีกหนึ่งเล่ม
ขอเชิญคุณผู้ฟังสะสมกันฟัง ถ้อยคำนำชีวิต ตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนตุลาคมนี้เท่านั้น
เพียงแค่โทรมาบอกเราว่าคุณชอบเนื้อหาเรื่องอะไรในช่วงถ้อยคำนำชีวิตที่ได้รับฟังไป
คุณผู้ฟังที่แจ้งผลการรับฟังสูงสุด จะได้ลุ้นรับพระคัมภีร์ฉบับอธิบายขอบสีทองหนึ่งเล่ม
รับฟังแล้วโทรมาแจ้งผลการรับฟังได้ที่ ศูนย์ แปด เจ็ด หก เก้า ศูนย์ สาม สี่ แปด เก้า ศูนย์ แปด เจ็ด หก เก้า ศูนย์ สาม สี่ แปด เก้า สามารถรับฟังซ้ำได้ที่แอปพลิเคชันฟังรายการ เอฟ อี บี ซี Radio นะครับ จัดเวลาให้ใจคุณสักนิด แล้วฟัง ถ้อยคำนำชีวิต มาร์ค ทเวน นักเขียนอารมณ์ขันของอเมริกาเคยเขียนไว้ว่า ข้าพเจ้ามีความกังวลมากมายในชีวิต แต่ส่วนใหญ่มันไม่เคยเกิดขึ้นเลย สิ่งที่เขาพยายามจะบอกก็คือ เรื่องส่วนใหญ่ที่เรากังวล มักจะไม่เกิดขึ้น พอล ไมเออร์ ผู้ก่อตั้งสถานีวิทยุคริสเตียนแห่งหนึ่งเคยกล่าวไว้ว่า วันนี้ก็คือพรุ่งนี้ที่คุณกังวลเมื่อวาน มันจริงครับ มีคนมากมายที่จิตใจไม่สงบสุข เพราะความวิตกกังวล ที่จริงๆแล้วมันไม่เคยเกิดขึ้นเลย นักจิตวิทยาจะบอกว่าความกังวลเป็นความกลัวแบบหนึ่ง และมันทำให้เราอ่อนแอก้าวต่อไปไม่ได้ เมื่อตอนที่พระเยซูสอนฝูงชนอยู่คราวหนึ่ง ดูเหมือนว่าพระองค์สามารถมองลึกเข้าไปในจิตใจของคนเหล่านั้น พระองค์เห็นความกลัวที่อยู่ลึกที่สุดในใจของเขา และพระองค์ก็ตรัสถึงมัน ในพระคริสตธรรมเล่มที่ชื่อมัทธิวและลูกา ได้บันทึกถ้อยคำเหล่านั้นไว้ ผมขอนำมาแบ่งปันกับคุณในวันนี้ พระเยซูตรัสว่า สหายของเราเอ๋ย เราบอกท่านทั้งหลายว่า อย่ากลัวผู้ที่ฆ่าได้แต่กาย และภายหลังไม่มีอะไรที่จะทำได้อีก แต่เราจะเตือนให้ท่านรู้ว่าควรจะกลัวผู้ใด จงกลัวพระองค์ผู้ทรงฆ่าแล้วยังมีฤทธิ์อำนาจที่จะทิ้งลงในนรกได้ แท้จริงเราบอกท่านว่าจงกลัวพระองค์นั่นแหละ พระเยซูอธิบายต่อว่าทำไมเราถึงไม่ควรถูกควบคุมโดยความกลัว พระองค์ตรัสว่านกกระจอกสองตัวเขาขายบาทหนึ่งไม่ใช่หรือ แต่ถ้าพระบิดาของท่านไม่ทรงเห็นชอบ นกนั้นแม้สักตัวเดียวจะตกลงถึงดินก็ไม่ได้ ถึงผมของท่านทั้งหลายก็ทรงนับไว้แล้วทุกเส้น เหตุฉะนั้นอย่ากลัวเลย ท่านทั้งหลายก็มีค่ากว่านกกระจอกหลายตัว คำตรัสของพระเยซูในตอนนี้เป็นส่วนหนึ่งในข้อความที่บอกกับผู้ติดตามพระองค์ตอนที่ทรงส่งพวกเขาออกไปสู่โลกที่ไม่เป็นมิตรกับคนที่เชื่อพระเจ้า พระเยซูทรงใช้คำอุปมาสองเรื่อง เรื่องแรกคือนกกระจอกที่ตกลงถึงดิน และเรื่องที่สองคือเส้นผมของเรา ผมได้มีโอกาสเดินทางไปเยี่ยมชมหลายมุมของโลก และไม่ว่าจะไปที่ไหนที่มีคนที่นั่นก็จะได้เจอนกกระจอก ไม่ว่าจะเป็นที่รัสเซีย จีน นิวซีแลนด์ ยุโรป ตะวันออกกลาง รวมถึงหมู่เกาะในทะเล เจ้านกที่ดูต่ำต้อยไม่มีขนสวยงามนี้มีให้พบเห็นได้เกือบทุกที่ ดังนั้นไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน คุณก็สามารถเข้าใจเรื่องนกตัวเล็กๆที่ตกลงมาบนพื้นนั้นได้ ไม่ว่าจะถูกแช่แข็งในพื้นที่รกร้างในไซบีเรีย หรือเป็นโรคตายอยู่ในป่าแถบทวีปเอเชีย ที่ใดก็ตามที่นกกระจอกตกลงถึงพื้นดิน พระเจ้าทรงรับรู้ทั้งนั้น เรื่องนี้เตือนให้เรารู้ว่าเรามีค่ามากกว่านกกระจอกตัวน้อยๆคำอุปมาที่สองที่พระเยซูใช้ย้ำถึงความห่วงใยที่พระบิดาในสวรรค์ทรงมีต่อเรา เป็นความรู้ที่พระองค์มีเกี่ยวกับเส้นผมของเรา ซึ่งถ้าเป็นจำนวนเส้นผมที่ผมมีเหลืออยู่นี่ก็คงไม่ยากสำหรับพระองค์ นักวิทยาศาสตร์เคยบอกผมว่าเส้นผมเส้นเดียวสามารถบอกได้ว่ามันเคยผ่านการถูกกัดสี ย้อม หรือเผามาบ้างหรือเปล่า มันบอกได้ว่าสุขภาพคุณดีหรือไม่ดี คุณทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพหรือไม่ และอีกมากมาย ทั้งหมดนี้มาจากเส้นใยเล็กๆที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางเล็กกว่าหนึ่งนิ้ว หรือหนึ่งเซนติเมตรเป็นพันๆเท่า พระเยซูทรงสรุปว่าเหตุฉะนั้นอย่ากลัวเลยท่านทั้งหลายก็มีค่ากว่านกกระจอกหลายตัว นกกระจอกมีค่าสักแค่ไหนล่ะ ผมเส้นเดียวมีค่าเท่าไหร่กัน ถ้าเทียบกับสิ่งอื่นๆพระเจ้ารู้จักและเข้าใจทั้งสองสิ่ง มันจะดูโง่เขลาไปไหมถ้าเราจะบอกว่าพระเจ้าควบคุมอยู่เหนือทุกสิ่งแต่กลับวิตกกังวลจนอยู่ไม่เป็นสุข ว่าไปแล้วเราก็แค่ยังไม่ไปถึงจุดที่เชื่อในสิ่งที่พูด ผมขอแนะนำให้คุณจดจำข้อความจากพระคริสตธรรมที่ผมนำมาแบ่งปันในวันนี้ตรงที่บอกว่านกกระจอกสองตัวเขาขายบาทหนึ่งไม่ใช่หรือแต่ถ้าพระบิดาของท่านไม่ทรงเห็นชอบนกนั้นแม้สักตัวเดียวจะตกลงถึงดินก็ไม่ได้ ถึงผมของท่านทั้งหลายก็ทรงนับไว้แล้วทุกเส้น เหตุฉะนั้นอย่ากลัวเลยท่านทั้งหลายก็มีค่ากว่านกกระจอกหลายตัว นำไปอ่านและขีดเส้นใต้ไว้ในพระคัมภีร์ของคุณ ในพระธรรมมัทธิวบทที่สิบข้อยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด หรือจะทำอย่างภรรยาของผมก็ได้คือพิมพ์และพกติดตัว แต่ถ้าจะให้ดีก็ท่องจำขึ้นใจไว้เลย จำไว้นะครับว่าคุณมีค่ามากกว่านกกระจอกหลายตัว ผมยืนยันครับ ถ้อยคำนำชีวิต มาแล้วครับโอกาสมีพระคัมภีร์ฉบับอธิบายไว้ให้คุณเสริมความเข้าใจอีกหนึ่งเล่ม
ขอเชิญคุณผู้ฟังสะสมกันฟังถ้อยคำนำชีวิตตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนตุลาคมนี้เท่านั้น
เพียงแค่โทรมาบอกเราว่าคุณชอบเนื้อหาเรื่องอะไรในช่วงถ้อยคำนำชีวิตที่ได้รับฟังไป
คุณผู้ฟังที่แจ้งผลการรับฟังสูงสุดจะได้ลุ้นรับพระคัมภีร์ฉบับอธิบายขอบสีทองหนึ่งเล่ม
รับฟังแล้วโทรมาแจ้งผลการรับฟังได้ที่ ศูนย์ แปด เจ็ด หก เก้า ศูนย์ สาม สี่ แปด เก้า ศูนย์ แปด เจ็ด หก เก้า ศูนย์ สาม สี่ แปด เก้า สามารถรับฟังซ้ำได้ที่แอปพลิเคชันฟังรายการ เอฟ อี บี ซี Radio นะครับ